สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Emmino Move on วันนี้น้องเอ็มจะมาสอนวิธีเปลี่ยนชื่อ Facebook สำหรับใครที่ไม่รู้จักวิธีเปลี่ยนหรือเปลี่ยนไม่เป็นนะคะ มาชมคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นเข้ามาที่ Facebook ของเรา แล้วไปที่ขีดสามขีดข้างบนขวามือของเรานะคะ จากนั้นก็เลื่อนลงมาค่ะ ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าอีกครั้งค่ะ พอเข้ามาให้เราไปที่ข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัญชีของเรานะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ข้อมูลส่วนตัวของเราจะมีชื่อและข้อมูลติดต่อ การยืนยันระบุตัวตน และการเป็นเจ้าของบัญชีนะคะ ให้เรากดไปที่ชื่อเฟซของเรานะคะ จากนั้นให้เรามาเปลี่ยนชื่อเฟซของเราค่ะ กดลบอันเก่าออกนะคะ แล้วใส่ชื่อที่เราต้องการเปลี่ยนเลยค่ะ นามสกุลก็ลบออกนะคะ ให้เราทราบตรงนี้ว่าหากเราเปลี่ยนชื่อบน Facebook เราจะไม่สามารถเปลี่ยนได้อีกเป็นเวลา หกสิบ วัน หมายความว่าเราจะเปลี่ยนชื่อ Facebook ไม่ได้อีกประมาณ สอง เดือนนะคะ จากนั้นให้เรากดตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงได้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะให้เราดูตัวอย่างนะคะ ให้เราเลือกระหว่างชื่อข้างบนกับชื่อข้างล่างเราจะเลือกอันไหน น้องเอ็มจะเลือกข้างบนนะคะ จากนั้นให้เราใส่รหัส Facebook ของเรา ถ้าจะเปลี่ยนชื่อเฟซเราต้องรู้รหัสเฟซนะคะ
จากนั้นเราก็ป้อนรหัสเฟซของเราใส่เลยนะคะ
เมื่อใส่รหัสแล้วเราก็กดไปที่บันทึกการเปลี่ยนแปลงได้เลยค่ะ
ถือว่าเราเปลี่ยนชื่อเฟซได้เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็กดออกไปได้เลยค่ะ กดออกมาแล้วให้เราเข้าไปรู้ว่าเฟซของเราได้เปลี่ยนแปลงไปไหม นี่นะคะ เราก็ทำการเปลี่ยนชื่อเฟซได้เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ